สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวภู ชาแนล เนาะนะครับ วันนี้วันที่ห้านะครับของการไม่สบายนะฮะก็มาอัปเดตกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ดีขึ้นหรือยังนะครับผมนะ ในระยะนะครับห้าวันเนาะนะครับ ในระยะห้าวันที่ผมไม่สบายอ่าวันแรกเนาะเจ็บคอ วันที่สองนะครับ วันที่สองก็ มีน้ำมูกไหลไอนะครับสองสามไอน้ำมูกไหลนะครับ นะครับสี่นะครับก็เริ่มมันมาเรื่อยๆนะครับคัดจมูกแล้วก็ไอปวดเนาะนะครับ เวลาที่ เราหายใจหรืออะไรติดขัดนะครับ มันก็จะเจ็บใน ขึ้นมาในหัวนี่ใช่ไหมนะครับ เอฟ ซี อ่ะแล้วก็วันนี้นะครับผลปรากฏว่าเนาะนะครับสองสามวันที่ผ่านมานะครับ ผมต้องกินยาอยู่ตลอดนะครับ คือเราเน้นอ่ากินข้าวนะครับ ผมก็เน้นกินข้าวเนาะ ตื่นเช้ามานะครับ ผมก็ อ่าต้องซื้ออะไรกินก่อนแล้วก็ไปทำงานนะครับ กินก่อนนะครับอาหารเช้าแบบนี้เนาะนะครับ แล้วค่อยกินยาตามนะครับ ผมก็จะกินยาตัวที่ อ่า อะไรนะ เอ่อ เอ่อลดน้ำมูกนะครับแล้วก็ไอนะครับไอเสมหะอะไรเนี้ยแบบเนี้ยลดการไอเนาะนะครับผม อ่ะก็ หายแล้วแหละนะครับ น่าจะหายเป็นปกติแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็ อ่ะไปทำงานนะครับ จะเล่าเหตุการณ์นี้ไปทำงานนะครับที่ อ่า บริษัทเนาะนะครับ ก็เขาก็จะมีการ ให้ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ก็คือไลฟ์สดเนาะสองวันนะครับที่ผมไม่สบายนะครับ ต้องแบบไปทำงานอะไรแบบนี้เนาะนะฮะ บอกตามตรงว่าผมทนเอานะนะครับสองสามวันนะครับ คือแบบ อา อากาศนะครับ มันร้อนนะครับ สี่สิบสององศานะครับโคตรร้อนเลยนะครับ ถ้าแบบ ถ้าไม่กินข้าวหรือไม่สบายอะไรเนี้ยนะเป็นจะเป็นลมได้เนาะนะครับ ผมต้องอดทนเอานะฮะ เอฟ ซี ผมต้องอดทนนะครับ อดทนมากๆนะครับ อ่า ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ อดทนต่อไอนะครับ ไอเรื่อยมานะครับ ไอเรื่อยไอเรื่อยๆนะครับ อ่ะอยู่ที่สาธารณชนแบบนี้นะฮะอยู่ที่สาธารณชนก็ไอ น้ำมูกก็ไหลนะครับ ผมก็ต้องใส่แมสตลอดเนาะนะครับผมอ่ะ ใช่ไหมนะครับ ยิ่งตอนที่ไลฟ์สดขายสินค้าให้ทางบริษัทนะครับ หนึ่งเลยนะ ความไอเนี่ยเขาเปิดแอร์เนาะนะครับนั่งใน ห้องนะครับ จะเปิดแอร์นะครับ ให้เราไลฟ์สดพูดขายสินค้านะครับ สินค้าก็มีมากมายนะครับ ทั้งโกดังนะครับ แต่สินค้าหลักๆนะครับ ที่ผมขายก็คือนะครับ กะทิเรียวไทยเนาะนะครับ แต่พรุ่งนี้แหละนะครับ เป็นบอกตามตรงนะ ซึ่งเป็นการความกดดันมากนะครับ ก็โดนด่าบ่อยๆนะครับ นะ โดนด่าเยอะมากเลยนะครับทำงาน อะไรแบบนี้นะก็ จริงๆนะครับ โดนด่าอยู่นะนะครับโดนว่าโดนด่าอยู่นะครับผมแต่ยังไงก็ต้องอดทนนะครับผมเนาะเราเป็นลูกจ้างเขา เราทำยังไงได้เนาะนะฮะ เอฟ ซี นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็วันนี้ก็สิ้นปีแล้วเนาะอ้อสิ้นเดือนแล้วเนาะนะครับอย่างน้อยก็เงินเดือนออกนะครับก็โอ้ใช้จ่ายไปก็เยอะเหมือนนะหมดนะนะครับเยอะเหมือนกันนะนะครับเหลือ ตังอยู่นิดเดียวนะครับก็ยังดีนะครับเหลือตังกินข้าวกินอะไรน่าจะพอครึ่งเดือนได้เนาะนะครับแต่ละเดือนนะครับผม ปีนี้นะก็ เจอก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่นะครับบางส่วนก็ มากับโรคภัยไข้เจ็บนี้ก็มีนะครับเรื่องรถนี่ยิ่งหนักนะครับ ยางรั่วบ่อยนะครับยางรั่วบ่อยอะไรต่อมีอะไรเอ่ยนะครับโอ้นะ นะ อืมนี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมอาบน้ำเสร็จเนาะนะครับสรุปก็คือนะครับไม่สบายนะครับก็ หายแล้วนะครับเป็นปกติดีแล้วนะครับผมเนาะ อ่า นะครับก็อย่าลืมนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะนะครับ เอฟ ซี นะครับผม ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะเปลี่ยน เสื้อนอนกันนะวันนี้พักผ่อนอาจจะนอนดึกนะครับประมาณห้าทุ่มแล้วนะครับ เอฟ ซี พรุ่งนี้นะครับก็เจอนะครับสถานที่ทำงานใหม่นะครับ เอฟ ซี อ่ะจริงๆอยู่เคหะนะครับอยู่เคหะนะครับก็ แบบร้อนนะอยู่ที่เก่าเนาะมันคล้ายๆแบบส่งของแบบสาขาไปตามตามอ่าสาขาต่างๆนะครับนะ สิบสาขาทั้งหมดนะครับเก้าสาขาทั้งหมดเนาะนะครับรวม อ่าของไอ เคหะนะครับเป็นสาขาที่สิบนะครับผม อ่ะพรุ่งนี้จะเจออะไรกับเรื่องงานเนาะนะครับยังไม่รู้นะครับแต่ สุขภาพร่างกายนะครับหายและแข็งแรงกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะฮะผม ใช้เวลาห้าวันเนาะนะครับถึงอาการจะหายนะครับแต่ผมก็เน้นย้ำเสมอนะครับว่ายานะครับ เขาให้กินวันละ เม็ดใช่ไหมนะครับเช้าเย็นเนี่ยนะผมดะปลาไปสองเม็ดนะครับเป็นสูตรเนาะ อ่ายา ยาแก้ไอนะครับ ก็จะเป็นน้ำนะครับเป็นเม็ดนะผมซื้อเม็ดมาสองเม็ดนะครับเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นนะครับผมแล้วก็ยาลดน้ำมูกนะก็ อย่างละสองนะครับเอาแรงๆหน่อยนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ร่างกายมันหายได้เร็วขึ้นนะครับ เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าแล้วนะครับ ก็จะเตรียมตัวนอนเนาะนะครับที่ผมขึ้นมา ทำคลิปนะครับก็มาอัปเดตนะครับมาอัปเดตสุขภาพนะครับของบ่าวภู ชาแนลนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม หายดีแล้วนะครับผมนะนะครับกินอะไรได้น้ำเย็นได้นะครับ ก็ สามสี่ วันห้าวันมาเนี้ยนะครับไม่ได้กินน้ำเย็นเลยนะครับไม่ได้กินของหวานเลยนะครับเพื่อที่อยากจะให้สุขภาพนะฮะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม อ่านะฮะรักตัวเองนะนะขอให้ทุกคนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมอ่า สุดท้ายนี้นะครับอ่ะก็ฝากให้กำลังใจช่องบ่าวภู ชาแนลด้วยนะครับผม นะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและใหม่นะครับผมส่วนมากอะมีแต่ส่วนมากนะครับก็จะ เอฟ ซี นะฮะก็ผู้ติดตามก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่เป็นดั่งหวังที่คิดเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับทำงานประจำไปด้วยนะครับแล้วก็ไลฟ์สดไปทำคลิปไปด้วยเนาะนะฮะก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะต้องราตรีสวัสดิ์นะครับผมอ่ะ ให้เห็นหน้าผมชัดๆนะครับเดี๋ยว จะลืมหน้าผมนะครับผมอ่ะฝากไว้นะครับช่องบ่าวภู ชาแนลด้วย Good morning นะครับ Good night เนาะนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมเข้าไปรับชมคลิปให้หน่อยนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย